สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านช่องเราเองนะคะ เอ้ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านเราเองค่ะ และนี่คือที่ที่เราสร้างบ้านนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยก็ลงคลิปไปนานมากแล้วนะ ตั้งแต่ถมที่เลย นี่ก็คือเราจะมาเริ่มทำบ้านกันแล้วนะคะ ซึ่งการทำบ้านของเราในครั้งนี้ก็คือจะเป็นการที่เราซื้อของเองแล้วก็เหมาแรงเอานะคะ ซึ่งเหมาแรงนะที่นี้ก็จะเป็นโครงสร้างรากฐานหลังคาต่างๆ และในส่วนที่เหลือนั้นเราก็จะเป็นคนทำเองค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็ไปตัดไม้ยูคากันเลยนะคะพ่อหนุ่มวิศวกรของเราก็เป็นคนตัดเองจ้า ไม่ใช่ใครที่ไหน ไม้ยูคาเนี่ยก็เป็นของพ่อของแม่เราเองนะคะ เราไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อมา เก๋ไปอีกเด้อเธอประหยัดตังค์ด้วยน่ะ และที่สำคัญพื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็อยู่ติดกับบ้านพ่อกับแม่เลยค่ะ เดินไปมาหากันสะดวกมาก พอเราได้ไม้ยูคาเสร็จเราก็ไปซื้อเหล็กกัน ขอเกริ่นไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าเราไม่มีความรู้อะไรที่เกี่ยวกับการสร้างบ้านเลย ทุกอย่างคือเริ่มจากศูนย์ ทุกอย่างเริ่มจากความไม่รู้ค่ะ บวกกับเราเป็นคนที่เข้าใจอะไรยากมาก ต่างกับสามีที่เป็นคนที่เข้าใจอะไรง่ายมาก แล้วก็ความจำดี เราก็จะโดนว่าทุกครั้งนะคะ เวลาที่เราถาม เราก็ไม่อยากโดนว่าหรอกค่ะ แต่เราก็จำเป็นต้องถามอะเนาะ เพราะว่าเราอยากรู้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปซื้อทรายกันค่ะ แม่บอกว่ามึงไปเถอะ มึงจะได้รู้ว่าเขาทำกันยังไง ไอเราก็ว้าวุ่นเลย เพราะว่าไม่เคยไปมาก่อน ระหว่างทางคือทรหดมากค่ะ ดุดันไม่เกรงใจใคร แล้วเราก็ได้เดินทางมาถึงเขามะกากันแล้วนะคะ ทรายอันนี้ตักละสี่ร้อยบาท ออฟฟิศเขาก็จะแบบว่าเล็กๆนิดนึงนะคะ แต่แอร์เย็นมาก
ไปจ้าเราไปสั่งทรายกันเอาสิบสองตัก ไปเอาทรายสิบสองตักค่ะ
เราก็สั่งไปเลยนะคะ สิบสองตักค่ะ
ค่ะทุกคนทรายร้อนๆนะคะ ทรายร้อนๆนี่เราแบบได้ตักเต็มนะ อันนี้เป็นเขาจะคิดราคา ก็คือตักละสี่ร้อยนะคะ เราเอาสิบสองตักนะ ไม่รู้ว่ารถจะไหวหรือเปล่า เดี๋ยวขอใส่ไม้แป๊บนึงมาโชว์บิลให้ดู หน่วยละสี่ร้อย ทั้งหมดสี่พันแปดร้อย เรามาเอาทรายเองนะคะ ค่ารถก็หนึ่งพันบาทนะคะ ดิอ้าว เต็มไหมอ่ะ เห็นไหมได้เต็มนะ บางที่อ่ะเขาก็ให้ไม่เต็มนะคะ ดูดิ
ตักให้แบบเต็มๆจุกๆไปเลยทรายร้อนๆ
นี่คือได้เต็มที่เลย
ขากลับก็จะค่อนข้างสบายนิดนึงนะคะ พอมาวันต่อมานะคะ เราก็จะไปที่โรงโม่กันค่ะ โรงโม่ของเราก็อยู่ที่เขาปูนนั่นเอง เลยจากที่เราไปเอาทรายในไกลพอสมควรนะคะ รู้สึกว่ามันน่าจะอยู่บนเขานะคะ เพราะว่ามันขึ้นมาเนินสูงมาก แล้วก็มีต้นไม้เต็มไปหมดเลย เขียวชอุ่มมากเลย ทางน่าเข้ามากค่ะ วันนี้ก็เป็นวันธรรมดารถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
นี่ก็กำลังไปชั่งน้ำหนักรถนะคะ ก่อนขาเข้าเราก็จะมีการชั่งน้ำหนักก่อน ถ้าขากลับก็ต้องชั่งอีก ถ้าเกิดว่าน้ำหนักเกินเกินมาตรฐานที่เขากำหนดไว้เราก็ต้องไปเททิ้ง แล้วก็มาชั่งใหม่ ถึงจะกลับได้ นี่ก็ต้องมาชำระเงินแล้วมาสั่งแล้วก็เอาบิลนะคะ
แต่จะบอกว่าเข้าไปข้างในเนี่ยฝุ่นเยอะมากเลยนะ ตอนแรกลูกชายอยากมาใจจะขาดเลยค่ะ
ไม่เคยมาสักที
แต่พอมาเห็นแบบนี้แล้วโอ้โห
ใช่
โชคดีมากที่ลูกไม่มาด้วย
แม่หนูอยากให้หนูมาจะได้จะได้รู้ โอ้
ด้วยความที่เครื่องเขาทำงานตลอดนะคะ มันก็จะมีละอองฝุ่นเป็นเรื่องธรรมดา นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ได้มาที่นี่
ให้เขานะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยจ่ายตังค์ เขาก็จะตักให้ ไม่ต้องรอคิวนะ โชคดีเราไม่ต้องรอคิว
อันนี้เราก็ตักมาได้ประมาณ สิบสาม ตันกว่านะคะ คือจะบอกว่าถ้าเกิดว่ามันเกินมาไม่แน่ใจว่าสิบห้าตันหรือเปล่านะ
หนักแล้วเนี่ย
มันก็จะต้องไปเทแล้วก็มาชั่งอีกทีหนึ่ง ซึ่งมันก็จะเสียเวลาอีกนะคะ พี่แกะเคยบอกว่าเคยมาที่นี่แล้วก็ต้องไปเททิ้งอยู่หลายครั้งเหมือนกันนะเสียเวลาไปอีกค่ะ
ก้อนใหญ่ๆ แล้วก็มาโม่ให้มันแบบเป็นก้อนเล็กๆ
หินที่เรามาสั่งก็จะเป็น สามทับสี่ นะคะ ขนาดก็จะเล็กหน่อย เราก็เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าหินเนี่ยมันก็จะมีเบอร์ของมันด้วย แล้วแต่ละเบอร์เนี่ยมันก็จะถูกใช้งานต่างกันไป เป็นความรู้ใหม่ของเราเลยนะคะเนี่ยนี่แหละจ้าทุกคน ขาไปมันไม่เท่าไหร่แต่ว่าขากลับนี่สิ ทั้งหลุมทั้งบ่อ โอ้โห แล้วยิ่งเป็นช่วงที่แบบว่าหลังฝนตกด้วยนะคะ เราก็กลัวมากเลยว่ารถจะติด กลัวว่ารถมันจะแถลงข้างทางนะคะ เพราะว่าข้างทางเป็นคูน้ำด้วย ใจสั่นมากเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะผ่านไปได้หรือเปล่า แต่พี่แกก็เก่งมากเลยนะคะ ขับผ่านมาได้ รู้จักซอกจากซอย ลัดเลาะตามเส้นทางต่างๆ ไปทางไม่เคยซ้ำเลยนะคะ แต่ว่าทะลุออกทางกลับบ้านหมดเลย พาให้ลุ้นกันตลอดทางเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เราไปเอาทรายกับหินเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเขียวตอนหน้าเนี่ยก็จะเป็นการยกเสาเอกเสาโทของบ้านเราเองนะคะ ซึ่งเราก็จะทำพิธีกันเองนะ เราก็จะเริ่มจากการไปซื้อของแล้วก็การเตรียมของต่างๆนะคะ อย่าลืมติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องบ้านเราเองด้วยนะคะ เจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ